สวัสดีค่ะทุกคนค่ะดาวขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SᴛᴀʀAsᴛʀᴏ TᴏʀᴀTᴀʀᴏ วิ่ง วิ่งให้กับทุกคนอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นโบนัส reading ของ ทั้ง4ธาตุอันนี้เริ่มต้นที่คลิปของธาตุดินก่อนนะคะได้แก่ผู้ที่เกิดลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์กันย์พฤษภมังกรนะคะมาดูกันซิว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้างไพ่ใบแรกของคุณมีไพ่ passion romantic feelings แล้วก็มี flirt จะบอกเลยว่าพลังงานนี้เป็นพลังงาน energy ที่แบบเป็นไพ่คู่หมดเลยค่ะ ดูดีๆนะเป็นไพ่คู่หมดเลย passion เป็นคู่ romantic feeling เป็นคู่ flirt เป็นคู่มันคือความสัมพันธ์ที่หลายๆคนตรงนี้ถ้าเป็นคู่เนี่ยบอกเลยว่ามีความรู้สึกโรแมนติกเป็นความรู้สึกเหมือนจีบกันมี passion มีความเหมือนมองตาแล้วมีความ เสน่หาต่อกันมีความเซ็กซี่มีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เป็นเหมือนคู่รักที่แบบ รักเอยอะไรอยู่ตรงนี้นะคะ นะ <laughs> นะคะมันมีความรู้สึกโรแมนติกแล้วก็เป็น passion ความเสน่หาให้กันอยู่ตรงนี้สำหรับคนโสดก็จะมีโอกาสที่จะมีใครเข้ามาที่เป็นลักษณะของคู่ที่มีความมีเสน่ห์ ต่อกันมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดมี passion ต่อกันมีความรู้สึกความโรแมนติกแล้วก็มีใครบางคนตรงนี้มีโอกาสที่จะมีเหมือนคล้ายๆว่า ช่วงเวลา moment ที่ดีๆการคุยกัน จีบกันเล่นกันหยอกอะไรกันอยู่ตรงนี้นะคะทีนี้ตรงนี้มีไพ่ playfulness ด้วยดูดิเป็นไพ่คู่อีกแล้วแล้วก็ตรงนี้สำหรับชาวธาตุดินบางท่านที่มีคนรักอะมันคือการที่เป็นช่วงเวลาของการที่เหมือนแบบว่า มันเป็นไพ่ที่มีความแบบความโรแมนติกความสุขการที่แบบมีความหยอกมีความเล่นมีความแกล้งมีความเหมือนแบบมีความสนุกสนานอะไรอยู่ตรงนี้ค่ะ มันมีพลังงานแบบนี้แฝงอยู่นะทีนี้มาดูกันไพ่ตรงนี้มีไพ่ สี่เหรียญคือการที่จะบอกว่าถ้าใครเป็นคู่เนี่ย มันคือการที่เข้ามาแบบที่ว่า เขาเรียกว่าเป็นคู่ที่เหมือนมีความที่เริ่มเป็นตัวเป็นตนหรือมีความชัดเจนกันมากขึ้นที่จะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆว่า คบกันแบบที่เราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันมากขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นเพราะมันมีไพ่หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญอยู่กับไพ่สี่เหรียญเป็นความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเป็นความที่เหมือนคล้ายๆมี commitment กันมากขึ้นมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนและหนักแน่นและมั่นคงมากขึ้นอีก step และที่สำคัญมีไพ่แบบนี้ด้วย8ไม้เท้ามันคือการที่ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปในทิศทางที่ดีมากๆหรือมีการก้าวกระโดดการก้าวหน้าในความสัมพันธ์แล้วก็ไพ่ใบนี้เป็นการติดต่อสื่อสารพูดคุยบางคนอาจจะมีอะไรแบบที่เหมือนแบบจีบกันพูดคุยกันทางแชททาง โซเชียลหรืออะไรก็ตามแต่ตรงนี้เพราะไพ่ใบนี้หมายถึง social network ด้วยนะคะสำหรับคนโสดก็อาจจะมีอะไรแบบที่เข้ามาจากทาง social network ก็ได้ทีนี้ ตรงนี้มีไพ่แบบนี้ด้วยค่ะ อัศวินเหรียญเป็นไพ่ที่ดีมากๆ ตรงนี้ใครบางคนตรงนี้เกี่ยวข้องกับคนที่เป็นคนธาตุดินด้วยกันกับพฤษภมังกร และถ้าเป็นธาตุดินก็คือเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่า ไพ่ตรงนี้คือตัวแทนธาตุดิน แต่ไพ่ใบนี้คุณคนคนนั้นของคุณจะเป็น ราศีหรือธาตุไหนก็ได้ แต่ตัวแทนตรงนี้ที่หมายถึงอัศวินเหรียญเนี่ยหมายถึงความสัมพันธ์ที่คนคนนี้มีความมั่นคง มีความมุ่งมั่น มีความที่แบบว่าจริงจังหรือจริงใจมากขึ้นในระดับหนึ่งที่แบบว่าพร้อม offer อะไรบางอย่างหรือว่า เขาเรียกว่าถ้าไม่มั่นใจก็คือจะไม่แบบ ไม่ take action หรือไม่พูดหรือไม่แสดงออกหรือไม่อะไรบางอย่างให้แบบให้เราเห็น หรือบางทีเป็นอะไรบางอย่างที่ว่าบางทีบางคนตรงนี้ มีความเก็บความรู้สึกอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจ ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับบางท่านถ้าดีลกับชาวธาตุดิน เพราะธาตุดินจะเป็นคนที่จริงๆแล้วธาตุดิน ก็โรแมนติกนะคะ แต่ว่าโรแมนติกน้อยสุดในบรรดาทุกๆธาตุ เขาเรียกว่า ไม่ได้โรแมนติกน้อยสุดเขาเรียกว่าแสดงออกไม่ได้เยอะ มากมายเหมือนกับบางธาตุบางราศี นะคะ ทีนี้ใครบางคนตรงนี้มีไพ่ตรงนี้ด้วย Queen of Wands เกี่ยวข้องกับคนที่เป็นธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูก็ได้ หรือตรงนี้อาจจะหมายถึงว่าใครบางคนตรงนี้ดิวกับคนที่มีแบบว่าอีกคนนึงวัยต่าง อาจจะเป็นผู้หญิงวัยต่างกว่า แล้วก็เป็นผู้ชายที่วัยน้อยกว่าอะไรแบบนี้ก็ได้สำหรับบาง energy ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้จะบอกว่ามันมีไพ่แบบนี้ด้วยนะคะ อะไรก็ตามสำหรับความสัมพันธ์บางท่าน คุณอาจจะเจออะไรมาที่เป็นอะไรบางอย่างที่มีการแอบทำอะไรบางอย่าง หรือว่ามีเรื่องราวบางอย่างที่เขาเรียกว่าเรื่องราว hurt ในความสัมพันธ์มานะคะ แล้วก็ตรงนี้อาจจะมีใครบางคนที่กลับเข้ามาหลังจากที่มีเรื่องราวแบบนี้ที่ทำใส่กันไป ที่เป็นอะไรบางอย่างที่มีอะไรปิดบัง หรือเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันแบบซ่อนเร้น หรืออะไรบางอย่างที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันจี๊ดหรือเจ็บอยู่ในหัวใจอะไรแบบนี้ สำหรับบางท่าน แล้วก็ตรงนี้มันมีพลังงาน The Moon ใครบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับราศีมีนก็ได้ นะคะ แล้วก็ตรงนี้คือหมายถึงว่าการที่มีเรื่องราวบางอย่างที่เขาเรียกว่าเป็นความน้อยใจ เป็นความไม่สบายใจ หรือเป็นความกังวลกับอะไรบางอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในความรักความสัมพันธ์ และทำให้คุณมีความกังวลกับใน energy ของปัจจุบันได้สำหรับบางท่าน แล้วก็บางคนตรงนี้มันคือการรอคอย มันมีไพ่ของการรอคอยด้วยสามไม้เท้ากับ Hanged Man นี่คือการรอคอย ใครจะบอกเลยว่านี่มันคือการรอคอยอะไรบางอย่าง บางคนรอคอยความชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม บางคนรอคอยอะไรบางอย่างที่เหมือนรู้สึกว่าอยากให้สถานการณ์ของความสัมพันธ์ หรือว่ากับคนคนนี้คือมีความเคลียร์มากกว่านี้ หรืออะไรก็ตามแต่ที่รู้สึกเหมือนเคยเจ็บมาแล้ว ก็คือรอให้บางอย่างมันชัดเจนอะไรบางอย่างที่มันเคยเกิด คือไม่อยากให้มันเกิดแล้วอะไรแบบนี้นะคะสำหรับบางท่าน ทีนี้ตรงนี้มีพลังงานของ The World ด้วย อะไรก็ตามแต่สิ่งดีๆ รออยู่พลังงานของความอุดมสมบูรณ์ในความรัก แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ perfect หรือว่าความรักที่เขาเรียกว่ามันจะเริ่มต้นไปในทางที่ดี แล้ว The World ตรงนี้เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาสำหรับตรงนี้นะคะ ใครบางคนอาจจะดีลกับต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ โอเค ทีนี้มาดูพลังงานเพิ่มเติมที่เปิดให้ มีไพ่นี้ด้วย Judgment Judgment เป็นรักเก่ากลับมาได้นะคะ Judgment เป็นรักเก่ากลับมาหากันได้อยู่ตรงนี้ หลังจากที่เคยมีการจากลาห่างหายกันไป อาจจะเป็นสถานการณ์บางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสามเศร้า หรือแอบทำอะไรบางอย่าง หรือมีเรื่องราวบางอย่างที่มันต้องเกิดขึ้น หรือมีการหันหลังจากลาแล้วก็กลับมา แล้วก็เป็นไพ่ตรงนี้ที่เป็น The Fool ไพ่ Beginning เป็นการเริ่มต้นอะไรบางอย่างใหม่ในความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ตรงนี้บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบก็ได้ หรือว่าคนที่ทำงานลักษณะ overseas ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นพลังงานของต่างชาติต่างภาษาก็ได้ หรือเป็นความรักที่เขาเรียกว่า กว่าที่จะมีความรักที่มันมั่นคงขึ้น หรือกว่าที่จะมีความรักที่มันรู้สึกว่าเป็นคู่กัน มันต้องมีพลังงานบางอย่างที่เขาเรียกว่าเหมือนการเวลาพิสูจน์เขาเรียกว่าไงนะ ม้า <laughs> ไม่ค่อยได้เรื่องอะไรแบบนี้เลยนะคะ เหมือนการเวลาพิสูจน์คนแล้วก็ระยะทางพิสูจน์ม้าปะ <laughs> ระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คน ได้แล้ว <laughs> นะคะ <laughs> โอเค ทีนี้มาดูไพ่พลังงานตรงนี้กัน จะบอกเลยว่า อะไรก็ตามแต่ตรงเนี้ย บางท่านเกี่ยวข้องกับราศีกรกฎก็ได้สำหรับบางท่าน ราศีมีนได้ ราศีธาตุไฟ ราศีธาตุดิน ราศีธาตุลมได้นะคะ ทีนี้มาดูกันว่าพลังงานของไพ่ Angel Answer ต้องการจะบอกอะไรบ้าง เพราะว่าคุณได้ไพ่ใบนี้ Let go คืออะไรก็ตามแต่ค่ะ ที่เป็นพลังงานที่มันรู้สึกว่ามันไม่ดี หรืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมา ขอให้คุณปล่อยมันไป energy เหล่านั้นปล่อยมันไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้ ดูนะไพ่มาบอกงี้ด้วยว่า listen to your intuition ค่ะ listen to your intuition คือขอให้คุณเชื่อและฟังจิตวิญญาณของคุณ ฟังเสียงกระซิบ ฟังจิตวิญญาณ ฟัง sense บางอย่างที่เขาทำให้คุณรู้สึก หรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณสามารถ sense มี sixth sense หรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณฝัน หรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณรู้สึก หรืออะไรก็ตามที่เหมือนคล้ายๆว่าจิตวิญญาณหรือความรู้สึกของคุณบอกว่าคุณรู้สึกแบบนี้สถานการณ์กับคนนี้ หรืออะไรก็ตามแต่มันเป็นแบบนี้อย่างนี้นะ ขอให้คุณเชื่อแล้วฟังจิตวิญญาณฟัง sense ของตัวเองด้วย เพราะว่าไพ่ The Moon ตรงนี้มันเป็นไพ่พระจันทร์แล้ว listen to your intuition แฝงกับ energy ไพ่นี้ต้องฟัง sense และเชื่อ sense จิตวิญญาณของตัวเองด้วยนะคะ ทีนี้มาดูกันไพ่พลังงานต่อมาที่เป็นไพ่ Lover Oracle มาบอกว่า Let there be closeness between you, but always give each other space. Love never claim, it simply allows and gives. คือความรักบางครั้งมันต้องมี space มันต้องมีช่วงเวลาที่แบ่งปันให้ต่างคนต่างมีช่วงเวลาส่วนตัวของกันและกันนะคะ มันถึงจะเป็นความรักที่ไปได้แบบที่ว่ายาวนาน หรือไปได้แบบในระยะที่เป็น long term หรือความสัมพันธ์ระยะยาวนะคะ ทีนี้ตรงนี้มันมีไพ่นี้ด้วย Criticizing one another will only lead to further unhappiness. Love and accept each other as you are, and your relationship will magically transform. คือความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องมีการมีทั้งความรักแล้วก็การรับตัวตนของทั้งคู่ซึ่งกันและกัน แล้วเมื่อคุณทำแบบนั้นได้ความสัมพันธ์มันจะเป็นไปในทางที่ดี และเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีมากๆรออยู่นะคะ ทีนี้พลังงานตรงนี้เป็นพลังงาน energy สวยๆ ที่เอามาส่งให้กับพลังงานของช่วงความรักที่เป็นครึ่งหลังหรือเป็นโบนัสในช่วงเดือนเมษานะคะของชาวธาตุดิน ก็เอาพลังงานบวกไปแล้วก็ขอให้คุณเชื่อในจิตวิญญาณ แล้วก็อะไรก็ตามที่มันไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นอดีตที่เจอมาหรือปัจจุบันหรืออะไรก็ตามแต่ ขอให้เอาพลังงานลบๆอะ let go ปล่อยมันออกไป แล้วก็เชื่อสัญชาตญาณจิตวิญญาณของคุณ เพราะตรงนี้มันมีความรักอะไรบางอย่างที่กลับมาในชีวิตที่เป็นคนที่เขาเรียกว่าพร้อมที่จะมุ่งมั่น พร้อมที่จะเขาเรียกว่ามั่นคงมากขึ้น พร้อมที่จะเหมือนคล้ายๆว่า offer หรือให้ความรู้สึกบางอย่างที่จริงจังและ serious มากขึ้นอยู่ตรงนี้ และมีพลังงานของความรักที่มีpassion ความเสน่หาอยู่ตรงนี้มากมายแฝงอยู่ใน energy นี้นะคะ ยังไงขอให้ชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร ไม่ว่าคุณจะเป็นราศีลัคนาหรือดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่เกี่ยวกับกันย์พฤษภมังกร ที่เกี่ยวกับธาตุดินสามารถดูคลิปนี้เพื่อมารับพลังงานบวกได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดอะไรก็ได้ที่ให้รู้ว่าอยู่กับไข่ตรงนี้นะคะ ยังไงไข่จะกลับมาพบกับทุกคนใหม่ในพลังงานหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ ขอให้ทุกคนระวังรักษาสุขภาพแล้วก็ระวังโควิดด้วย save ตัวเองก็เหมือน save บุคคลอื่นๆ รอบข้างด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วเดี๋ยวรอชมพลังงานบวกในคลิปต่อๆไปนะคะ รักนะ บ๊ายบายค่ะ